สบายดีสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพฮักทุกทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลัดสาวลาวในช่องอามื้อนี้เป็นคุณครูคือเก่าเด้อพี่น้องเพราะว่าอ่าลัดได้สอนอ่าภาษาลาวไปแล้วบทที่หนึ่งตอนนี้สิมาสอนบทที่สองซึ่งพี่น้องขอมาอ่าว่าสอนกอไก่ขอไข่ไปแล้วก็อ่าสอนอ่าสระไปนำอย่างเช่นสระอิสระอีสระอือสระอืออย่างแบบนี้พี่น้องและพี่น้องถามมาว่าอ่าอ่าคำว่าข่อยขึ้นคอนขี้เข็บคบข่อยขาข่อยไข่ข่อยขาขี้เข็บ อันนี้บ่แม่นอ่าภาษาอันบ่แม่นบทเรียนของภาษาลาวเด้อพี่น้องแต่เป็นอ่าคำที่เฮาเว้าเฮาเว้าเล่นนะพี่น้องเด็กน้อยเว้าเล่นอย่างเว้าเล่นแข่งกันว่าไผสิเว้าไวกว่ากันแบบนี้นะข่อยขึ้นคอนขี้เข็บคบข่อยขาข่อยไข่ข่อยขาขี้เข็บแบบนี้นะลิ้นมันสิพันกันนะนะเด็กน้อยเว้ากันเล่นเด้อพี่น้องบ่แม่นบทเรียนภาษาลาวเด้อพี่น้องอ่ามื้อนี้คุณครูก็สิมาสอนอ่าพี่น้องคือเก่าเนาะอ่ากับคุณครูใจดีพี่น้องใจดีแต่ยามบ่ฮ้ายเด้อพี่น้อง <laughs> แต่ยามฮ้ายก็ว่ากันไปอีกอย่างเนาะพี่น้องบ่ว่าไผเนาะถ้ายามฮ้ายก็บ่แม่นใจดีเนาะพี่น้องถ้าใจดีก็ใจดีถ้ายามฮ้ายก็ว่าไปอีกอย่างเนาะพี่น้องแต่ก็บ่ฮ้ายดอกพี่น้องใจดีคือเก่าตอบทุกคอมเมนต์ยกเว้นแต่ว่าอ่าสิตอบช้าแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง <laughs> ไปไปเรียนกันเลยนักเรียนทุกคนไป
อ่า มาเข้าห้องเรียนกันเลยพี่น้องบัดนี้ เวลาเรียนหนังสือบ่ให้ส่งเสียงดังเด้อนักเรียนทุกคน อ่า อย่าถือสารัดเด้อพี่น้อง <laughs> สมมุติว่ารัดเป็นนายครูเป็นครู อ่านตามรัดเด้อ อันนี้กอไก่ ขอไข่ คอควาย งองัว ภาษาไทยเอิ้นงองู จอจอก ภาษาไทยเอิ้นจอจาน จอกก็คือจอกแก้วกินน้ำอะพี่น้อง ภาษาไทยเอิ้นแก้วน้ำอะ จอจอก สอเสือ ซอช้าง ยอยุง หรือว่าภาษาไทยเอิ้นอ่ายอยักษ์พี่น้อง ดอเด็ก ตอตา ถอถุง ทอทุ่ง ทอถุง หรือว่าภาษาลาวเอิ้นทอถง ซึ่งเขียนแบบนี้ก็ได้ ทอถุง ขอดหัวข้างในก็ได้ ขอดหัวข้างนอกก็ได้ ทอถง ทอทุง นอนก บอแบ้ ปอปลา บอแบ้ หรือว่าบอใบไม้ ปอปลา ฟอเฟิง หรือว่าผอผึ้ง ฟอผล อันนี้พอฟู อันนี้พอไฟ อันนี้มอแมว ยอยา ยอยาในถ้าเทียบเป็นภาษาไทยก็คือ ยอยักษ์นี่แหละพี่น้อง ลอลิง วอวี หอห่าน หอห่านหรือว่าหอหีบ อโอ หอเฮือน หอเฮือนของภาษาไทยก็จะเป็นแบบนี้ หอเฮือน แต่เทียบเป็นภาษาลาวนี่ หอเฮือนภาษาลาว ถ้าเป็นภาษาไทยก็แบบนี้ และตัวรอของภาษาลาว ภาษาไทยก็คือตัวนี้เด้อพี่น้อง เข้าใจกันเนาะพี่น้อง อ่า แล้วก็พี่น้องสงสัยมาถามมาว่าบ่เข้าใจคำว่ายอยากับยอยุงนี่คือมันต่างกันแนวใด รัฐสิเปรียบเทียบพี่น้อง ยอยาก็คือยอยักษ์ของภาษาไทย อ่า และยอยุงของภาษาลาวก็คือยอหญิงของภาษาไทยเด้อพี่น้อง ยอหญิงหรือว่ายอหญิง ประมาณนี้แหละพี่น้อง เพราะว่าที่รัฐอธิบายบ่เป็นเพราะว่ารัฐบ่เก่งภาษาไทย แต่ว่ารัฐมาสอนไทยบทลาวรัฐก็เลยแบบงง ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่อ่าอธิบายมาในคอมเมนต์ให้รัฐเข้าใจคำว่ายอยุงของภาษาลาวคือยอหญิงของภาษาไทยรัฐก็ดีใจหลายหลายรัฐข้องใจมาหลายมื้อแล้วพี่น้อง งงงงแบบบ่ฮู้ทางออกเลย เพราะว่าจุดอ่อนของรัฐเองนะก็คืออ่า ภาษาไทยนะมันสิแบบมีหลายตัวอ่านสะกดทางหลังนะอย่างเช่นแบบนี้นะรัฐได้พอได้อยู่พี่น้องแบบนี้นะแต่ให้ลึกๆไปแล้วอย่างเช่นยอหญิงอย่างแบบนั้นนะ หรือว่ามันมีหลายอย่างอะพี่น้องรัฐก็คือเลยงง อ่ามาเขียนสระกันเลยพี่น้องสอนตัวกอไก่ขอไข่ไปแล้วบัดนี้มาสอนสระกัน สระอีสระอีอย่างแบบนี้สระอีถ้าเป็นภาษาลาวก็ นิอ่ะจะเขียนภาษาไทยเด้อตัวอย่าง ภาษาไทยนิก็จะเขียนแบบนี้เนาะ นิ แต่ถ้าเป็นภาษาลาวจะเขียนแบบนี้พี่น้อง นิก็คือแบบนี้เลยสระอีของภาษาลาวแบบนี้ อย่างภาษาไทยนี่อ่ะ แต่ภาษาลาวจะเขียนแบบนี้ เนี่ยพี่น้องนี่ และคำว่า นึอ่ะนึภาษาไทย ยึดเดี๋ยวลัด อ่ะเขียนเลยก็ได้ คำว่าสระอึภาษาไทยลัดบ่เก่งเลยพี่น้อง เอาเข้าไปบัดนี้สิสอนจังได๋อึบ่นึ แต่ภาษาไทยภาษาลาวจะเขียนแบบนี้สระอึ ปึ๊บแล้วก็จำเม็ดอยู่ทางกลางพี่น้องแบบนี้เด้อ และคำว่าสระอือ นือ ภาษาไทยจะเขียนแบบนี้ จืดจืดแบบนี้แต่ภาษาลาวจะเขียนแบบนี้ นือ ก็คือแบบนี้สระอือ จะเม็ดนะพี่น้อง นี่เด้อพี่น้องแบบนี้ สระอิสระอีสระอึสระอือนะพี่น้อง นินี นึนือพี่น้องและคำที่มันต่างกันกับภาษาไทยก็มีอีกอ่าคำว่าเรียนเรียนเนาะภาษาไทยก็เรียน แต่เขาเจ้าก็เขียนแบบนี้ เรียน ไปโรงเรียนแบบนี้อ่ะ เรียน อ่าภาษาไทยจะเขียนแบบนี้แต่ภาษาลาวจะเขียนแบบนี้อะพี่น้อง อันนี้จะมีตัวนี้ทางหลัง อันนี้ แล้วก็ตัวนอนอนกเนี่ยพี่น้อง อันนี้ตัวสะกดเด้อพี่น้องบ่แม่นตัวงอบ่แม่นตัวงองูหรือว่าตัวงองัวอันนี้คือตัวสะกดแล้วก็ตัวนอ ถึงพี่น้องเข้าไปเบิ่งในแป้นพิมพ์โทรศัพท์มันจะมีดอกพี่น้องอันนี้ตัวนี้ นี่แหละเรียนและคำว่าเสียงที่มันแตกต่างกันเสียงภาษาไทย อ่า เขาเจ้าจะเขียนแบบนี้เนาะ เสียง อ่า แต่คำภาษาลาวเสียงจะเขียนแบบนี้เด้อพี่น้อง ก็สิมีตัวอันนั้นคือกับตัวลอเรียนเลียนแหละ แต่ว่ามีตัวงอเด้ออันนี้ เนี่ยพี่น้อง ตัวนี้กับตัวนี้คือกัน แต่นี่ตัวงอทางหลัง นี่คือคำว่าเสียงของภาษาลาว และอันนี้เสียงภาษาไทยมันสิแตกต่างกันแบบนี้นะพี่น้อง และคำว่าเด้อภาษาลาว อ่า ภาษาไทยก่อน ภาษาไทยจะเขียนแบบนี้ เด้อ ภาษาลาวจะเขียนแบบนี้เด้อพี่น้อง เด้อ นี่พี่น้องแบบนี้ เด้อ เด้อภาษาไทย เด้อภาษาลาว และคำว่าสระอภาษาลาว เอ้ยบ่แม่น นอภาษาไทยเนาะ ภาษาไทยเขียนว่านอจะเขียนแบบนี้ แต่ภาษาลาวจะเขียนแบบนี้เด้อพี่น้อง นอ เนี่ยพี่น้อง นี่สระอของภาษาลาว นอ นอ บอ บอ นอ หยังแบบนี้นะ นี่คำสระอ อันนี้สระอของภาษาไทย อันนี้สระอของภาษาลาวจะเขียนแบบนี้พี่น้อง นอ บอ ตอ ขอ หยังแบบนี้แบบนี้พี่น้อง นี่แหละ คำว่านอของภาษาลาวและคำว่านอของภาษาไทยสิแตกต่างกัน อ่า เบิ่งยาวเลยพี่น้องวันนี้ นิ นี นึ นือ เลียน เฮียนนะภาษาลาว เสียง เสียงภาษาลาว เด้อ เด้อ นอ นอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อพี่ อ่า และอ่าคำว่ากบของภาษาไทยเด้อ กบภาษาไทยจะเขียนแบบนี้ อาติตัวกอไก่ขึ้นมายาวเด้อพี่น้อง <laughs> กบภาษาไทยจะเขียนแบบนี้นะพี่น้อง กบ อ่า ภาษาลาวจะเขียนแบบนี้เด้อพี่น้อง บอแบ้หรือว่าบอใบไม้ แล้วก็นี่ไม้กง เนี่ยพี่น้องไม้กง ไม้กงภาษาไทยจะบ่มีเด้อพี่น้อง ไม้กง นี่คำกบภาษาลาวจะเขียนแบบนี้ แต่ภาษาไทยจะเขียนแต่ตัวกอแล้วก็ตัวบอใบไม้แล้วก็บ่มีไม้กง แต่ภาษาลาวความแตกต่างมันจะมีไม้กงนี่พี่น้อง ถ้าบ่มีไม้กงมันก็สิมีตัวบอกับตัวกอก็คือกัน แต่ต่างที่มีไม้กงแหน่จักหน่อย อย่างเช่น อ่า ถ้ามันคือกันอย่างซี้ อ่า กบ กบภาษาลาวเนาะ อ่า เอ้ยบ่แม่น กับ อ่า กับภาษาลาว นี่แบบนี้ ถ้าเป็นภาษาไทยก็ ตัวลอ อ้าว ตัวลัดเขียนตัวลอบ่งามบ่ ม้วนหัวซะไกลเลย เนี่ยพี่น้อง กับภาษาไทย ภาษาลาวจะกับ อ่า จุดอ่อนของรัฐก็คือที่บ่ได้ภาษาไทยก็คือที่เขียนบ่เก่งเนี่ยคือโต โตของภาษาไทยน่ะมันจะมีอ่าตัวสะกดนี่แบบเนี้ยพี่น้อง อย่างเช่นลัดแบบนี้รัฐจะเขียนลัดเนาะ อ่า เขียนแบบนี้ แล้วก็มีตัวต่อตานำบ่พี่น้อง แล้วก็มีตัวนอนกนำอีก แล้วก็มีอันนี้นำ แต่ถ้าเป็นภาษาลาวนะลัดก็คือ นี่แบบนี้เลยนะพี่น้อง ลัดกันเลย นี่แหละจุดอ่อนของอันภาษาไทยที่ลัดบ่ค่อยเก่งนะ มันจะมีตัวสะกดอันหลายตัวแน่ แต่ถ้าเป็นภาษาลาวมันจะมีตัวสั้นๆเลยนะพี่น้อง เข้าใจอันลัดอธิบายอยู่ <laughs> เพราะว่าอ่า นี่ลัดภาษาไทยจะมีตัวตอตาเนาะนกนำ แล้วก็มีอันนี้นำ แล้วก็มีไม้กลางนำ แต่ภาษาลาวนี่คือลอ แล้วก็ไม้กลางตัวดอเด็กเลยพี่น้องสั้นๆเลยนะ นี่แหละที่รัฐเฮ็ดอ่าเฮ็ดให้รัฐบ่ค่อยอ่าเขียนภาษาไทยเก่งปานใดอะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง สอนไปหลายมันก็จะยาวหลายกว่านี้ เดี๋ยวพี่น้องก็สิแบบ มันคลิปยาวหลายนะพี่น้องอ่ะเดี๋ยวขอสอนอีกอันตัวหนึ่งก่อนแป๊บ <laughs> คำว่าหลายของภาษาลาวหลายจะเขียนแบบนี้พี่น้อง มีไม้อัน อันนี้ทางหลัง แล้วก็นี่ลอหลาย แต่ภาษาไทยจะเขียนสั้นๆเลย นี่ นี่ อ่า ภาษาไทยก็ก็ง่าย แต่ส่วนมากบางที่ภาษาลาวก็เขียนได้คือกัน แต่ว่ามันสิสอนว่ามันต่างกันนะแต่ภาษาลาวอีหลีเขาเจ้าจะใส่ตรงนี้นำแล้วก็ตัวหลอ หรือว่าตัวหอหีบนะพี่น้องหลาย ภาษาไทยก็คือตัวลอลิงสะกดแบบนี้นะพี่น้อง หรือจะเขียนแบบนี้ก็ได้คือกันเช่นกันก็บ่เป็นหยังพี่น้องอ่านออกคือกันเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาอ่านอีกรอบหนึ่งนิ นี นึ นือ เรียน อันนี้ก็เรียน เสียง อันนี้ก็เสียง เด้อ อันนี้ก็เด้อ นอ อันนี้ก็นอ กบ อันนี้ก็กบคือกัน ลาย ลาย อันนี้คือกับ อันนี้คือรอรัดอย่างแบบนี้สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องไปแล้วบ๊ายบาย อ่า ถ้าพี่น้องอยากให้ลาเทศคลิปหยังก็คอมเมนต์อีกแล้วพี่น้องหรือว่าบ่เข้าใจก็สำหรับคลิปนี้มันยาวแล้วไปแล้วเนาะพี่น้อง